ตอนนี้ก็ประมาณตี 5แบบตี 5กับ6 โมงอะค่ะ แบบบรรยากาศดีมาก นี่นะคะ ก็มีคนมาหาปลาแต่เช้าแต่เราก็เพิ่งตื่นนะคะ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้เราอยู่ที่ระยองนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ เช้าวันใหม่นะคะอากาศสดชื่นมากเลย วันนี้เราก็ได้ตื่นขึ้นมาเห็นถึง ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ ที่แบบสวยมากค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะคือทะเล วันนี้เราก็ได้เอา มานามาอ่านยามเช้าดีมากขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรตลอดทั้งวันค่ะ ก็ ตื่นเช้ามานะคะ เห็นคนหาปลา โอ้โห ตื่นตี 4นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ตั้งใจไหน ดูหน้าหน่อย สู้ๆ <laughs> ตื่นกี่โมงนะคะตี 4โอ้โห วันนี้ได้ปลากี่ตัวคะ
หุงข้าวทำไรตื่นแล้ว
วันนี้ได้ปลาเยอะไปเอ่ย
เยอะเลย
โอ้สุดยอดมากนิดเดียว โอเค ขอให้สู้ๆค่ะ อาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้ย นี่ อาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่เหนื่อยมาก วิ่งไปวิ่งมา เวียนหัว นี่นะคะ เราก็จะเดินไปเดินมา เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ว่า มัน สวยมาก เออ นี่คือเหนื่อยมาก นี่นะคะ เฮ้ย เราจะไปดู คนจับปลากันค่ะ นี่ค่ะ เขากำลัง นี่เลย พระอาทิตย์ขึ้น นี้จะพาทุกคนมาดูคลื่นทะเล สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างสุดยอดเลยนะคะ นี่นะคะคือวิว ตื่นมาคนเดียว พระอาทิตย์ค่ะ